เด้อพี่น้องกินข้าวกับ กินข้าวกับลูกผัว อืม ปุ๊ก
Bare følg med i glæde.
เอ้โอเค มานุสอ่า ลูกไส้ล่ะโปรแกรมลูกไส้ล่ะ อืม ลูกไส้ล่ะกินข้าว มื้อนี้มื้อแรกลูกไส้ล่ะมาเฮือน อืมหายไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้องอืม กินไก่ย่าง อืมไก่ย่าง ส้มตำ ตำผัก บ่มีบักหุ่งพี่น้องก็เลยเอาผักมาตำ ตำผัก ขออนุญาต อืม มักขนาดพี่น้องไก่ย่าง <laughs> ตำผัก อันนี้ผักอีแม่นี่ ไปล่าวมาจากสวนนี่ผักไส้พี่น้อง อันนี้ผัก อิหยังบุนี่นั่นแหละอันนี้ก็ จากสวนพี่น้องสดๆอันนี้หัวหอม จากสวน ตำผักรวมมิตรอันใส่แครอทใส่บักถั่วแล้วก็ใส่หอมพี่น้อง ลูกชายมักกิน มักหมดเฮือนพี่น้อง แล้วก็มีไก่ย่างแล้วก็มีอัน ผักนั่นแหละพี่น้องข้าวเหนียว อร่อยไหมครับ อืมแซ่บหลาย มาปากเบาๆเลย อืม แซ่บๆไก่ย่าง ไก่ย่าง อร่อยสุดๆ ไม่กินเงียบแต่ลูกหลา <laughs> กินก็ต้องมีเสียงบ้างสิลูกอืมอ่าฮะ อืม ปลาหน่ะทั่วเฮ้ย อืม อืม เลี้ยงง่ายง่าย มันก็แบบ
Ja, det gør den.
อืม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อย แซ่บ ข้าวปีไก่กัด
Nej, prøv at spise.
อืม ลูกเอาข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวส้มตำ อืม อืม
Ja, tak.
อ่ะ อ่ะ
Skal jeg
เอามือ ลูก
bare lægge det herover?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Ja, ja. Bare rolig.
พกห้อนเกียด เอ๊ะ อืม Kan du vise det? ข้าวเหนียว Kan du se det? ข้าวเหนียว Kan du vise ข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียว เคยเล่าเคยเล่า เอาส้มตำลูกเนี่ย
Er det stærkt?
อืม นายได้อีก อืม อืม อืมอ่ะ
Tak.
เดี๋ยวครับ ขอบคุณครับ อร่อยจังเลย อืม เพิ่นหูว่า <laughs> นั่งจับกินมันก็บิให้ เห็นว่าก็ได้ ก็ว่ามีเนื้อแหน่จักหน่อย <laughs> อืม นะ ลูกข่อยใส่ซ่อนใส่มีดก็ซ่อมกินข้าวเหนียว <laughs> มันใส่มือ อืม อืม มันไก่ย่างลูก Kylling มนุษย์ Pizza også kylling sammen så man kan blive lækker.
Mm.
อืม
Jeg har spist masser af kylling.
อืม ตำผักรวมพี่น้อง ใส่หอมพร้อม ใส่หอมบัวพร้อมจ้ะ ใส่บักขามเปียก ใส่บักนาว ใส่บักหยังก็มะเขือเทศ อืม ใส่เกลือ ถั่วดิน ยังอีก บ่ใส่น้ำตาลพี่น้อง เพราะว่าแอปเปิลก็เพิ่นก็ส้มๆหวานๆเนาะอ่ะ ไม่เฮินหาข้าวเหนียวก่อน อ่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แซ่บหลายอ่ะ ลาวผักใส่ก่อนเด้อพี่น้อง ผักใส่ <laughs> อร่อยไหมครับ ไปตักน้ำสิลูกไปตักน้ำอดิสแต็ก
Ja, det er det.
อืมกินเผ็ดอ่ะใช่ค่ะไหม มีข้าวเหนียว
Nej, tak.
กิน กินหน่อย เฮ็ดงานหลายกว่ากินพี่น้อง มาจากโรงเรียนเรียนเฮ็ดงานเลย ตัดหญ้า อืม อืม เอาไหม
Ja, tak.
อืม เอ่อซิลเลลี่จ้ะ จ้ะ ผักอันนี้ <laughs> นึกออกแล้วพี่น้องซิลเลลี่ ผักยำ แก้แก้ความดันสูง โรคความดันเบาหวานพี่น้อง อืม You are what you eat <laughs> พ่อใหญ่เจ็บแขว อืม อืมเก่งจัง อืม พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ <laughs> สุดหล่อเดี๋ยวมาใหม่นะครับ